สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ช้างศึกรอธนวัฒน์ ศศลักษณ์ กวิน คอนเฟิร์มร่วมล่าแชมป์ ซูซูกิ ความเคลื่อนไหวทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ เตรียมเข้าแข่งขันศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน ศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ สองพันยี่สิบ ที่สิงคโปร์ ระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม เอ ร่วมกับสิงคโปร์ เมียนมา ฟิลิปปินส์ และติมอร์เลสเต้ โดยมาโนโพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเตรียมตัดรายชื่อ สามสิบ คนสุดท้ายที่จะเดินทางไปยังประเทศสิงคโปร์ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ด้านผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังนายจเด็จมีราบผู้ช่วยผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวถึงโค้งสุดท้ายในการดูฟอร์มผู้เล่นก่อนตัดตัวว่า ตอนนี้ทีมงานประชุมกันทุกวัน สุดสัปดาห์เป็นเกมสุดท้ายที่จะตัดสิน จะพิจารณาดูจากเกมที่เหลือและจะรู้แน่นอนว่าจะเลือกใครไปบ้าง โดยสนามที่เลือกคือจะไปดูการท่าเรือพบกับบีจีปทุม และแบงคอกพบกับเมืองทอง เพราะเป็นคู่ที่มีนักเตะอยู่ในทีมชาติหลายคน เสด็จกล่าวต่ออีกว่า นักเตะที่เล่นอยู่ในต่างแดนตอนนี้มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมยืนยันว่าได้ส่งหนังสือไปต้นสังกัดหมดแล้ว ตอนนี้ที่ตอบรับมาแน่นอนก็มีชนาธิปสงกสินและธีราทรบุญมาทัน สองแข้งจากเจลีก รวมไปถึงโจนาธานเข็มดีจาก โอ บี โอเรนเซ่ ก็ยืนยันว่าจะมาแล้วเช่นเดียวกัน แต่ในส่วนของธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกับศศลักษณ์ไหประโคนยังต้องรอทางต้นสังกัดตอบรับอยู่ รวมไปถึงกวินธรรมสัจจานันท์ที่สโมสรยังไม่ตอบรับ แต่เจ้าตัวอยากมาร่วมทีมอย่างมาก ผู้สื่อข่าวยังสอบถามถึง จี โอ จักรกิจพลพลที่ฟอร์มร้อนแรงตั้งแต่ชุด ยู ยี่สิบสาม มาจนถึงสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดว่าจะมีโอกาสสอดแทรกหรือไม่นั้น เสด็จกล่าวว่ามีโอกาสสูงมากที่จะได้ไป เพราะตำแหน่งเดียวกันอย่างเจริญศักดิ์วงกรบาดเจ็บหนักต้องพักยาว แต่จะต้องขอเช็คฟอร์มในเกมที่เจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีกหนึ่งเกมว่าจะทำได้ดีแค่ไหน อย่างไรก็ตามเจ้าตัวมีชื่ออยู่ใน เจ็ดสิบ คนอยู่แล้ว ดังนั้นยังมีโอกาสติด สามสิบ คนสุดท้ายอย่างแน่นอน ปาร์คฮังซอกุนซือชาวเกาหลีใต้ของทีมชาติเวียดนามเรียก สามสิบสาม ขุนพล เพื่อเตรียมป้องกันศึก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพที่สิงคโปร์ในประเทศสิงคโปร์ โดยกุนซือชาวเกาหลีใต้เรียกผู้เล่นจากชุด ยู ยี่สิบสาม มา หก คนด้วยกัน ทั้ง สามสิบสาม จะถูกส่งรายชื่อไปให้กับ เอ เอฟ เอฟ และจะไม่มีการเพิ่มชื่อเข้าไปอีก สุดท้ายก่อนเดินทางไปยังสิงคโปร์ ทางทีมชาติเวียดนามจะตัดออกเหลือเพียง สามสิบ คนเท่านั้น สำหรับรายชื่อทีมชาติเวียดนามทั้ง สามสิบสาม คนประกอบไปด้วยผู้รักษาประตู สี่ คน บุยตันเจือจากฮานอย เอฟ ซี เงียนวันฮองจากชองรำหงออัน ชานเหงียนมันจากเวทเทล เอฟ ซี ควานวันซวนจากภูโท กองหลัง สิบสอง คน โดดุยมานจากฮานอย เอฟ ซี เจินดินจองจากฮานอย เอฟ ซี เหงียนทันจุงจากฮานอย เอฟ ซี บุยฮองเวียดอันจากฮานอย เอฟ ซี วูวันตันจากฮองอัญญาลาย เหงียนฟองฮอนชวีจากฮองอัญญาลาย เกลงอกไฮจากเวทเทล เอฟ ซี บุยเตียนดุงจากเวทเทล เอฟ ซี เหงียนทานบินจากเวทเทล เอฟ ซี ฝั่งส่วนมันจากซองรำเหงออัน โฮเตินต่ายจากบินดิน โดทานถิ่นจากบินดิน กองกลาง สิบ คน เหงียนกวางไฮจากฮานอย เอฟ ซี ฝั่งดึกวีจากฮานอย เอฟ ซี เลวันซวนจากฮานอย เอฟ ซี เรื่องซวนเซืองจากฮอนยาลาย เจินมินเวืองจากฮอนยาลาย เหงียนตวนอันจากฮองอัญญาลาย เหงียนหวางดึกจากวิเทล เอฟ ซี ฮองอันลีคองจากฮองลินฮาติน ฟาร์มวันดึกจากซองลำเหออัน เลวันดูจากดานัง เอฟ ซี กองหน้า เจ็ด คน เหงียนวันตวนจากฮองอัญญาลาย เหงียนคองเฟืองจากฮองอัญญาลาย เหงียนเทลินจากบิคาเมงบิดเยือน หาดึกจริงจากดานัง เอฟ ซี ทานมินโฮจากเว เอฟ ซี ฟาร์มตวนไฮจากฮองลินยาติน ทานฟานดัตจาก People Public Security สำหรับศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ แข่งขันระหว่างวันที่ ห้า ธันวาคมถึง หนึ่ง มกราคม โดยทัพดาวทองเป็นแชมป์เก่าเมื่อปี สองพันสิบแปด โดยเวียดนามอยู่กลุ่ม บี ร่วมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย รวมถึงกัมพูชาและสปป.ลาว แหล่งข่าววงในยืนยัน ธีราทรซบ บี จี ในเลกสองแค่ข่าวลือ เหตุเพราะเจ้าตัวยังเหลือสัญญากับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดังเจลีกอีกหนึ่งฤดูกาล แต่หากสัญญาหมดในฤดูกาลหน้า ก็มีสัญญาใจจะย้ายมาร่วมทัพเดอะแรบบิทในอนาคตอย่างแน่นอน ตามที่มีกระแสข่าวลือออกมาอย่างหนาหู ว่าธีราทรบุญมาทัน แบ็กซ้ายดีกรีทีมชาติไทยที่ปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมดังแห่งเจลีกวันของยุโรป เตรียมย้ายกลับมาค้าแข้งกับเดอะแรบบิท บี จี ปทุมยูไนเต็ด ยอดทีมแห่งศึกไทยลีกอีกครั้งหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้สอบถามไปยังแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้เกี่ยวกับประเด็นที่ธีราทรจะคัมแบ็กกลับมาค้าแข้งกับ บี จี ปทุม โดยได้รับคำตอบว่า แน่นอนธีราทรได้รับความสนใจจาก บี จี จริง และเคยมีการพูดคุยกัน แต่หากจะบอกว่าจะกลับมาเล่นในช่วงเลกสองของฤดูกาลนี้ยังไม่ใช่อย่างแน่นอน เพราะธีราทรยังเหลือสัญญากับเอฟ มารินอสอีกหนึ่งฤดูกาล และเจ้าตัวต้องการที่จะอยู่ในเจลีกต่ออีกหนึ่งปี หลังจากนี้แหล่งข่าวยังระบุอีกว่าที่ผ่านมาบอร์ดบริหารเดอะแรบบิทได้มีการพูดคุยธีราทรและมีการให้สัญญาใจกันไว้ หากอุ้มหมดสัญญาและไม่ได้เล่นต่อในเจลีกก็จะกลับมาร่วมทัพ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในอนาคตอย่างแน่นอน หากทีมยังต้องการตัวเขาอยู่ มโนโพกิ้งกุนซือทีมชาติไทยเปิดใจกับทีมงานผู้สื่อข่าวว่าแม้ทัพช้างศึกจะมีเวลาเตรียมตัวน้อยแต่ก็ไม่ใช่ข้ออ้างในการทวงแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิให้ได้ เมื่อคืนนี้มาโนโพกิ้งให้สัมภาษณ์ในเปิดโต๊ะข่าวกีฬาทาง เฟซบุ๊กไลฟ์และ YouTube ของช่อง พี พี ที วี ว่า แม้ทัพช้างศึกชุดใหญ่จะมีเวลารวมตัวกันน้อยก่อนลงเตะนัดแรกไม่ถึงหนึ่งสัปดาห์แต่ทุกอย่างก็ต้องเดินหน้าและทำผลงานให้ดีที่สุดและจะไม่ใช้เหตุผลนี้เป็นข้ออ้างหากผลงานในศึกซูซูกิคัพไม่ดีแน่นอน โดยมาโน่จะใช้เวลาช่วงเกือบหนึ่งเดือนระหว่างแข่งขันที่สิงคโปร์เป็นการซ้อมความเข้าใจและทดลองทีมไปในตัวด้วย นอกจากนี้มาโน่ยังเผยอีกว่าจากการติดตามดูฟอร์มของทัพช้างศึกที่อยู่ในข่ายติดทีมชาตินั้นต้องยอมรับว่ามีตัวเลือกมากมายและเป็นเรื่องยากที่จะตัดให้เหลือเพียงสามสิบคนสุดท้ายไปชิงแชมป์อาเซียน อย่างไรก็ตามแม้จะเป็นเรื่องยากในการเลือกตัวแต่ในทางกลับกันก็มั่นใจในศักยภาพของผู้เล่นทีมชาติไทยว่าจะทวงแชมป์ซูซูกิคัพได้ การประกาศรายชื่อสามสิบช้างศึกจะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนนี้และรวมตัวกันในวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า จากนั้นเดินทางไปสิงคโปร์ในวันที่หนึ่งธันวาคมและลงเตะเกมแรกพบติมอร์เลสเต้ในวันที่ห้าธันวาคม สมุทรปราการซิตี้อาจแยกทางกับเอเลียโดกอนซาก้าดาวยิงแซมบ้าที่ทำไปแค่สามประตูในไทยลีก สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ตลอดสิบสามเกมที่ผ่านมา โดยมีรายงานว่ามาซาทาดะอิชิอิกุนซือใหญ่ของทีมได้เล็งตัวแทนไว้หลายคน โดยมีไมคอนโบลจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและเปาโรคาราโดจากขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ในข่าย ความเคลื่อนไหวก่อนตลาดซื้อขายไทยลีกเลกสองจะเริ่มต้นขึ้น ในช่วงระหว่างวันที่แปดธันวาคมถึงสี่มกราคมนี้ล่าสุดมีรายงานว่าสมุทรปราการซิตี้น่าจะมีการเปลี่ยนโควต้านักเตะต่างชาติโดยการโละเอลิอาโดกอนซาก้าที่ทำไปเพียงสามประตูโดยมีตัวแทนอย่างไมคอนโบลซึ่งยังไม่สามารถทำสกอร์ให้กับบุรีรัมย์ได้ในฤดูกาลนี้และกำลังจะโดนยกเลิกสัญญา อีกหนึ่งคนที่อยู่ในข่ายที่สมุทรปราการซิตี้ให้ความสนใจเพื่อส่งข้อมูลให้กับมาซาทาดะอิชิอิพิจารณานั่นก็คือเปาโรคอนราโดกองหน้าจอมแกร่งจากตราด เอฟ ซี ซึ่งหัวหอกรายนี้เคยเกือบมาอยู่กับทัพเขี้ยวสมุทรในช่วงก่อนเปิดฤดูกาลแต่เรียกค่าเหนื่อยแตะระดับ ห้าแสน บาทต่อเดือนเลยทีเดียว ทำให้เขาไม่สามารถตกลงเงื่อนไขกับทีมได้ ก่อนจะไปอยู่กับช้างขาวเจ้าเกาะด้วยค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น บาทต่อเดือน โดยเวลานี้เขายิงไปแล้วแปดประตูให้กับทีมเป็นดาวซันโวและพาทีมเป็นแชมป์เลกแรกไทยลีกสองต้องลุ้นกันว่ามาซาทาดะอิชิอิจะสนอ้ายคองและจะซื้อเข้าไปร่วมทัพในช่วงเลกสองหรือไม่